ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของคนดังค่ะ ก็มีทั้งคนดังนะคะที่เขาไปร่วมในการชุมนุมครั้งนี้ แต่ใครที่ไม่ได้ไปร่วมที่เป็นคนดังเขาก็มีการเคลื่อนไหวผ่านบนโลกออนไลน์นั่นเอง อย่างคุณมาริยาภูลเลิศลาภค่ะ ซึ่งเป็นอดีต Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด นะคะ เธอก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการชุมนุมของเยาวคณะประชาชนปลดแอกเมื่อวานนี้เหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็โพสต์ ไอ จี เป็นภาพการชุมนุมกลุ่มเยาวชนปลดแอก แล้วก็ระบุข้อความว่า แฮชแท็ก Thailand แฮชแท็ก Change แฮชแท็ก Peaceful Protest พร้อมระบุว่าขอให้ปลอดภัยนะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายก็ให้อยู่บ้านแล้วก็สวมหน้ากากเมื่อเข้าที่ชุมนุม ฉันก็อยากจะอยู่ตรงจุดนั้น หลังจากโพสต์นี้ มาริยาก็ยังแสดงจุดยืนทางการเมืองผ่านโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่องค่ะ จนต่อมาล่าสุดมาริยาเนี่ยเธอก็โพสต์ภาพขณะที่เธอเดินทางไปร่วมการชุมนุมกับคณะประชาชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวาน ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว แล้วก็ระบุข้อความว่า Do you hear the people sing ประชาชนปลดแอก แล้วก็ hashtag democracy movement ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของสาวมาริยา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ